สวัสดีครับ เป็นตัว Mu-X นะครับ โฉม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ป้ายแดงนะครับ ก็วันนี้มีติดตั้ง cruise control อ่า multifunction นะครับ ซ้ายขวานะครับ พร้อมกับตัว V ที่เป็นโครเมียมเออเป็น Kevlar นะครับ ปกติของเดิมจะเป็นดำด้านธรรมดานี้ก็เป็น Kevlar แท้นะครับ ครับผมก็พร้อมใช้งานนะครับ สวยงามนะครับ ของใหม่นะครับ เข้ากันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะจัดวงคาร์บอนอยู่นะครับ ก็จะได้เข้ากันพอดีนะครับ อ่าก็สวยงามแบบนี้นะครับ ไฟหรี่ก็ขึ้นปกตินะครับ ทั้งสองฝั่งครับซ้ายขวานะครับ cruise ก็มีเปิดระบบนะครับ เพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจอ แอนดรอย ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าติดตั้งต่อปลั๊กตรงรุ่นมานะครับ ก็คีย์สองไม่ต้องเดิมเพิ่มนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ เพลงเพลงถอยหลังนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ พอออกรับสายก็ใช้งานปกตินะครับ เด้งมาหน้านี้นะครับ ตัววางสายก็ใช้งานปกตินะครับ โหมดก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ส่วนตัวคำสั่งเสียงนะครับ เราก็เซตเป็น อ่า ปิดกระหยุดนะครับ เล่นกระหยุดนะครับ ผมหรือว่า YouTube หรือว่าอะไรก็ใช้งานได้ครบครบทุกปุ่มนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ผม ก็สนใจไงก็ทักมาได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะครับ ก็ตัว Active ก็รับอัปเกรดเป็นพับไฟฟ้านะครับ ก็สวิตช์นะครับ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้แป้นสวิตช์เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็พับอัตโนมัตินะครับ ก็รับติดตั้งด้วยนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่น ไม่ต้องกลัวว่าประกันศูนย์ขาดนะครับ ก็พร้อมติดตั้งนะครับ วันนี้ก็สนใจไงก็ทักมาวันนี้ก็ขอบคุณมากครับตัว Mu-X นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ